คุณผู้ชมครับกลายเป็นประเด็นที่ทำเอาขาเผือกหูผึ่งอยู่พอสมควรครับเมื่อลูกทุ่งสาวชื่อดังอย่างยุ้ยญาติเยอะออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวรวมทั้งมีการร่ายยาวว่าเธอนั้นโดนเบี้ยวเงินค่าตัวหลังไปออกรายการลูกทุ่งระดับตำนานตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาย้อนถามพิธีกรเจ้าของเวทีไม่ดิ้นรนหาทางจ่ายค่าตัวหน่อยหรอด้านชาวเน็ตแหกคอมเมนต์แตกเป็นสองฝ่ายนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังอย่างยุ้ยญาติเยอะครับออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวความในใจหลังเธอนั้นถูกเบี้ยวค่าตัวครึ่งหมื่นโดยเจ้าของเวทีไม่ติดต่อมาแต่อย่างใดโดยเธอเล่าเอาไว้นะครับว่าเรื่องมันอย่างนี้นะคะเมื่อ ยี่สิบห้า เมษายน หกเจ็ด ที่ผ่านมายุ้ยได้ไปอัดรายการชุมทางดาวทองคุณพี่ชื่อเอซึ่งคงมีหน้าที่เป็นเลขาของคุณนกบริพันธ์เหมือนดูแลทุกฝ่ายยุ้ยขอบอกว่ายุ้ยไม่ได้อยากไปออกรายการนี้นะคะคือแค่ต้องไปในชั่วโมงนั้นเมื่อไปแล้วยุ้ยก็ต้องทำให้ดีแต่คงไม่ได้ดีที่สุดคุณเอเดินมาบอกว่าขอบัตรประชาชนเพื่อรับเงินแต่ยุ้ยกับพี่เล็กไม่ได้เอาไปหรอกค่ะโดยปกติถ้าต้องใช้รายการใหญ่ๆที่เคยไปออกเขาขอทางไลน์เมื่อไม่ได้เอาไปเขาบอกใช้ของใครก็ได้อะยุ้ยใช้ของน้องนักเต้นพออัดเสร็จยุ้ยออกมาจากตรงนั้นเขาไลน์มาบอกว่าไม่เซ็นรับตังค์หรือจ๊ะอ้าวให้น้องเจ้าของบัตรเซ็นสิคะพี่เขาบอกมันเป็นเงินสดถามกลับในใจแล้วเขามีระบบโอนเงินกันไปเพื่อถามหน่อยว่าใช้บัตรประชาชนยุ้ยหรอแล้วเมื่อยุ้ยเดินทางออกมาแล้วแต่น้องเจ้าของบัตรยังอยู่ทำไมคะทำไมไม่เรียกเขาไปรับวันนั้นจนถึงวันนี้เงิน ห้าพัน บาทยุ้ยยังไม่ได้รับนะคะคุณบริพันธ์ไม่ดิ้นรนติดต่อกลับเพื่อจะหาทางโอนเงินให้ยุ้ยหน่อยหรอยุ้ยต้องติดต่อกลับไปขอให้โอนเงินให้ยุ้ยที่นั่นที่นี่หรอคะในเมื่อยุ้ยทำงานแล้วช่วยเป็นสากลหน่อยค่ะลูกทุ่งจะได้เจริญเจริญนะคะขอบคุณค่ะอ๋อลืมบอกไปอำนาจแห่งความคิดถึงมันเป็นเพลงของอาเป้าสัญญายุ้ยเอามาร้องใหม่เพลงดังพอสมควรนะคะถามซ้ำๆว่าเพลงใครเพลงใครเหมือนเพิ่งอยู่ในวงการงงเนาะซึ่งหลังการโพสต์ของสาวยุ้ยนะครับก็เรียกว่ามีคอมเมนต์มากมายครับส่วนใหญ่เตือนให้สาวยุ้ยระวังอาทิก่อนจะเม้นอะไรศึกษาดีๆก่อนนะครับผมอยู่กับพี่นกมาสามปีทั้งชุมทางทั้งเจ็ดสีค่าแรงเป็นหมื่นไม่เห็นโดนเบี้ยวเลยครับด้วยความเคารพครับเท่าที่ผมเคยร่วมงานกับคุณนกไม่เคยมีปัญหาใดๆแถมคุณนกแกอัธยาศัยดีด้วยเรื่องเงินแค่นี้แกไม่น่ามีปัญหาอะไรแน่นอนส่วนเรื่องการเซ็นเอกสารรับเงินมันเป็นไปตามระบบบัญชีอยู่แล้วขอให้คุณยุ้ยเช็คใหม่ดีๆหน่อยนะครับระวังผิดพรบคอมเรื่องการนำข้อมูลอันเป็นเท็จเผยแพร่ต่อสาธารณชนนะครับวงการเดียวกันทั้งนั้นครับหรือจะเป็นอีกหนึ่งคอมเมนต์ครับคุณผู้ชมที่บอกไว้ว่าเท่าที่ผมร่วมงานกับรายการนี้และงานอื่นๆของคุณนกยังไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับอ้อถ้าจะโพสต์อะไรที่กระทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายโดยการโฆษณา มันผิดพรบคอมนะครับ ต้องระวังให้มากๆ ด้วยความปรารถนาดีครับ